ทนายณัฐนะครับ ปัญหาการซื้อขายที่ดินสปกเนี่ยมีปัญหากันมาตั้งแต่สมัยอดีตยันปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีปัญหาครับนะทางสปกเองเนี่ยเขาก็ออกมาแก้ปัญหา โดยการนิรโทษกรรมเปลี่ยนจากการซื้อขายที่ดินสปกที่มันเป็นโมฆะที่มันไม่มีผลผูกพันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นสิทธิการเช่านะหลายๆคนเนี่ยครับที่ทำการซื้อขายนะ คุณไปอาศัยสิทธิการเช่าและไปเช่ากับสปกเนี่ยคุณจะได้สิทธิ์เช่าสปกนะครับนะแม้ว่าคุณจะทำผิดเงื่อนไขในการซื้อขายการซึ่งมันเป็นโมฆะก็ตามแต่ คุณจะต้องไปทำที่สปกในจังหวัดที่พื้นที่ตรงนั้นน่ะคุณอยู่นะไม่ใช่คุณทำกันเองครับถ้าคุณทำกันเองเนี่ยหนังสือสัญญาเช่าฉบับนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีผลผูกพันอะไรกับสปกนะผมฝากประเด็นนี้ให้กับเกษตรกรหรือว่าคนซื้อคนขายด้วย ต้องไปทำที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ นะจำคำพูดนี้ไว้ให้ดีนะครับอย่าทำกันเองไม่มีผลผูกพันสปกนะคุณจะได้รับสิทธิ์การเช่านะทีนี้ครับวันนี้ผมมีคดีหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับจริงๆแล้วคดีของสปกเนี่ยที่สู้กันด้วยเรื่องอำนาจฟ้องใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตเนี่ยมีคดีขึ้นสู่ศาลจนถึงแนวของฎีกาเนี่ยหลายฉบับด้วยกันครับนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยปี67เนี่ยก็ยังมีฎีกาฉบับนี้ขึ้นมาอีกนะฎีกาฉบับนี้คือ 471/2567 ตัวโจทก์ครับ เขาเป็นพนักงานบริษัท ตอนแรกครับเขาครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินของสปกเนี่ยแหละครับได้รับชื่อ ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปทำประโยชน์ปรากฏว่าต่อมาครับเขามาขายให้ตัวจำเลยนะจำเลยครอบครองทำประโยชน์ต่อเนื่องมานะประมาณ32 ปีนะอยู่ดีครับวันดีคืนดีโจทก์นะไม่รู้ว่าคือที่ดินอาจจะราคาแพงหรือได้รับเห็นว่าตัวจำเลยเนี่ยเขาปลูก ปาล์มน้ำมันแล้วมันขึ้นดีขึ้นสวยมีทั้งยางพาราผสมกันเขาก็มาฟ้องขับไล่ตัวจำเลยนะอยากได้ที่ดินแปลงเนี้ยซึ่งคุณสละการครอบครองการทำประโยชน์ไปแล้วเนี่ยคืน จำเลยเขาก็สู้สิครับเรื่องอะไรที่ใครจะไม่สู้ล่ะใช่ไหมในเมื่อเราเข้าทำประโยชน์เราจ่ายเงินเราทำสัญญาซื้อขายนะบ้านก็อยู่ตรงนี้เขาก็ต้องสู้ครับจำเลยนะครับเขาสู้ไปหลายประเด็นด้วยกันนะผมจะอ่านประเด็นที่จำเลยให้สู้ให้ฟังนะจำเลยเขาสู้ว่าโจทก์เนี่ยมันไม่มีอำนาจฟ้องครับนะเนื่องจากโจทก์เนี่ยขาดคุณสมบัติ คุณเป็นพนักงานบริษัทครับแต่คุณเนี่ยนะ ไปกล่าวเท็จ ไปแจ้งเท็จว่าคุณเนี่ยเป็นเกษตรกร นี่คือประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นต่อมาครับ จำเลยเขาอ้างในคำให้การนะครับว่าจำเลยครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้ปลูก พืชผลทางการเกษตรไม่ได้อาศัยสิทธิ์ของตัวโจทก์ประมาณ30กว่าปีแล้วนะ ที่ดินแปลงนี้เนี่ย โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องโจทก์ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนี่คือประเด็นที่ตัวจำเลยเขาสู้มาครับปรากฏว่าศาลชั้นต้นยกฟ้องโจทก์แต่โจทก์ก็ไปอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ท่านกลับครับ ให้ขับไล่ตัวจำเลยและบริวารออกจากพื้นที่แปลงนี้ครับ จำเลยเขาก็ฎีกาสิครับจนมาถึงฎีกาฉบับนี้ครับศาลฎีกาท่านก็วางหลักไว้อีกครับว่าผมจะอ่านให้ฟังนะโจทก์ไม่เคยเข้าทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทและกลับปล่อยจำเลยให้ทำประโยชน์ตลอดเรื่อยมานะเท่ากับว่าโจทก์เนี่ยเขาสละสิทธิ์การครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้แล้วโจทก์เนี่ยขาดคุณสมบัติผิดเงื่อนไขตามพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร 2518 มาตรา 39 นะโจทก์ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตตามมาตรา 5 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพราะฉะนั้นโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องส่วนจะได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ยังไงคุณก็ต้องไปว่ากล่าวกันที่สปก.ครับนะอาจจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการสิทธิ์การเช่าหรือไม่ก็ต้องดูคุณสมบัติเป็นรายๆเป็นคดีไปนะครับเนี่ยครับผลสุดท้ายก็คือศาลฎีกาท่านก็ยกฟ้องครับซึ่งแนวฎีกาฉบับพวกนี้มีอยู่เป็นกลุ่มนะครับเป็นเซตเนี่ยหลายฎีกาด้วยกันยกตัวอย่างเช่น 11165/58 2180/45 5211/60 10669/46 1876/42 ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับซื้อขายที่ดินสปก.เนี่ยอย่าไปซื้ออย่าไปขายกันนะมันผิดเงื่อนไขนะฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ